สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูความคืบหน้านะครับของสัญญาที่ 4-2 กันนะครับผมสัญญาที่ 4-2 เนี่ยครับจะเลยตัว ถัง4ถังตรงข้างหน้าของเราไปสักนิดหนึ่งนะครับก็จะเลยไปประมาณสัก200 เมตรนะครับก็จะถึงจุด เริ่มต้นโครงการนะครับของสัญญาที่ 4-2 นะครับผมเนี่ยครับ ช่วงนี้ก็จะ เป็นของสัญญาที่ 4-3 อยู่นะครับเดี๋ยวไปห่างจากนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะเห็นความคืบหน้าของ 4-2 นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ดูป่าหญ้าไปก่อนนะครับทุกท่านเนี่ยครับ อันนี้ก็คือช่วงคาบต่อระหว่าง 4-2 กับ 4-3 นะครับเดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านไปดูความคืบหน้ากันนะครับวันนี้ว่า 4-2 เนี่ยจะ มีความก้าวหน้ากันไปถึงไหนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมวันนี้กับ แอดมินอ่อนตาพามาดูรถไฟนะครับ นี่นะครับผมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เขาก็เริ่มมาเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วนะครับ สำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับส่วนเดี๋ยวมันจะมีจุดที่เขาเริ่มทำเสาเข็มแล้วครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าของเรานะครับนี่ครับก็คือ ช่วงนี้ก็มาทำทางบริการไว้แล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เริ่มมีรถแบ็คโฮนะครับกับรถดัมป์นะครับมา เคลียร์ทางไว้นะครับแล้วก็ทำทางบริการนะครับส่วนการทำเสาเข็มเนี่ยนะครับจะอยู่ข้างหน้านะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ไกลตรงนั้นนะครับนั่นแหละครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มมาทำเสาเข็มกันแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับว่า เขาเริ่มตอกเสาเข็มไปถึงไหนแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็เริ่มตรงบริเวณจุดนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับตรงที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นของสัญญาที่ 4-3 นะครับแต่พอดีก็เลยเอาไป สอบถามกับตัว ทางเพจโครงการนะครับเขาก็เลยบอกว่าอ่ะอันนี้แหละของ 4-2 แหละครับเนี่ยครับเขา มาตอกเสาเข็มแล้วครับเริ่มแล้วครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับช่วงนี้ก็จะทยอยนะครับเคลียร์พื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำทางบริการไว้นะครับเพื่อให้รถและอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเข้ามาทำงานได้สะดวกนะครับแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับเนี่ยครับเขาก็เลยต้องเคลียร์พื้นที่ไว้สำหรับให้ รถเข้ามาทำงานนะครับเข้ามาขุดเจาะเสาเข็มนะครับก็จะเคลียร์แบบนี้ยาวไปจนถึงนู่นแหละครับป้ายหยุดรถของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยครับเริ่มเอาตู้คอนเทนเนอร์อุปกรณ์ต่างๆนะครับมาวางไว้แล้วครับเนี่ยครับในอนาคตข้างหน้าก็ น่าจะทยอยทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะสังเกตว่ามีการ เข้ามาเคลียร์พื้นที่ไว้ค่อนข้างที่จะยาวเหยียดเลยครับทุกท่านก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ หน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านเนี่ยครับพื้นดินก็จะ ชุ่มไปด้วยน้ำนะครับโอ้โหทุลักทุเลเลยครับถ้าทำงานช่วงเวลานี้นะครับ ตามจริงเขาเคลียร์หน้าดินไว้จนถึง ป้ายอยู่รถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าฝนมันตกมาอีกรอบนึงนะครับมันก็เลยดูเหมือนมีหญ้าเกิดเลยดูเหมือนไม่เคลียร์นะครับแต่จริงๆเขาเคลียร์มาถึงตรงนี้พอดีเลยนะครับทุกท่านเนี่ยครับอันนี้ ป้ายอยู่รถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรถไฟก็จะผ่านเลยนะครับวันนี้นะครับขบวนที่ผมขี่มาถ่ายนี่เป็นขบวน234นะครับ ซึ่งเป็นรถมาจากสุรินทร์นะครับปลายทางที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับทุกท่าน พอออกจากป้ายอยู่รถ ป้ายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการเคลียร์พื้นที่นะครับโดยรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ทางขวามืออยู่เหมือนเดิมนะครับทุกท่านซึ่งตลอดทั้งโครงการนะครับก็จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับไม่มีทางระดับดินนะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับตั้งแต่อยุธยาลงมาเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการ ที่จะทำเป็นทางระดับดินนะครับคงไม่เหมาะนะครับเพราะว่าจะเสี่ยงกับโอกาสน้ำท่วมอนาคตแล้วก็อาจจะขวางทางน้ำเลยนะครับ เขาก็เลยทำเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ ความคืบหน้าบริเวณนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้านะครับก็ยังมีแต่ป่าหญ้านะครับผมเนี่ยครับ เท่าที่สังเกตก็คือเขานั่นแหละครับเขาเริ่มเคลียร์ตั้งแต่ช่วง สถานี เชียงรากน้อยนะครับยาวมาจนถึงแค่ป้ายอยู่รถมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อนนะครับแล้วก็มีการลงทำการเจาะเสาเข็มนะครับแต่ผมว่า ในอนาคตเรื่อยๆก็น่าจะเคลียร์มาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขายังไม่อยากจะเคลียร์มาตรงนี้เพราะถ้าเคลียร์มานะครับช่วงนี้หน้าฝนยังไงก็ยากเดี๋ยวก็เกิดขึ้นอีกแล้วก็ได้เคลียร์นะครับเขาก็เลยรอเพราะสมมติถ้าทำงานฝั่งตรงนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยเคลียร์ตรงนี้มาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะผมเข้าใจว่าเขาน่าจะวางแผนแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้รถไฟของเราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่ที่สถานีเชียงรากนะครับมันจะมี2สถานีนะครับทุกท่านเห็นไหม อันที่เราผ่านมาก่อนก็คือเชียงรากน้อยนะครับอันนี้เป็นสถานีเชียงรากนะครับเขาจะแยกกันนะครับ เนี่ยครับ เชียงรากน้อยนี่อยู่บางปะอินนะครับอันนี้เชียงรากตัวนี้น่าจะอยู่ปทุมธานีนะครับ เราจะออกจากสถานีเชียงรากไปแล้วนะครับโดยความคืบหน้าบริเวณสถานีเชียงรากนะครับเดินทางไปที่สถานีคลองหนึ่งตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรครับผมนะครับพื้นที่ก็ยังเป็น หญ้าเต็มอยู่นะครับตอนนี้ก็คือแนวเขตก็ยังจะอยู่ทางขวามือเหมือนเดิมนะครับฝั่งที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยครับ แต่ว่าก็คือตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้มาเคลียร์พื้นที่นะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับผม รถไฟจะออกไปเดินทางไปเรื่อยๆนะครับพอถึงทางโค้งนะครับก่อนที่จะถึงป้ายหยุดรถนะครับคลองหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็ถึงจะข้ามฝั่งนะทุกท่านไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแต่ตอนนี้ก็คือจะวิ่งอยู่ฝั่งขวาก่อนนะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ ป่าทึบอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโค้งบริเวณป้ายหยุดรถคลองหนึ่งแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับไปอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเนี่ยครับหลังจากที่เข้าโค้งบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับทางรถไฟความเร็วสูงก็จะข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มมีการ เข้ามาเคลียร์พวกผักตบหรือว่าพวกพืชน้ำแถวนี้ออกแล้วนะครับสำหรับช่วง บริเวณป้ายหยุดรถคลองหนึ่งนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์ออกแล้วครับในอนาคตเขาก็น่าจะ มา เคลียร์พื้นที่บริเวณนี้นะครับถมคลองพวกนี้นะครับเนี่ยครับเพื่อใช้ในการก่อสร้างต่อไปนะครับเห็นไหมครับเริ่มมีการ เข้ามาเคลียร์พืชน้ำพืชอะไรพวกนี้ที่อยู่บริเวณนี้ออกแล้วนะครับแต่ก่อนก็คือ ยังมี ป่าทึบเนี่ยครับเห็นรถแบ็คโฮนะครับที่กำลังเคลียร์อยู่เมื่อกี้ไหมครับเนี่ยครับก็ความคืบหน้าของ ช่วงเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับช่วงออกจากสถานีคลองหนึ่งนะครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับตัวทางรถไฟก็จะไปอยู่ฝั่งซ้ายสุดแล้วนะครับ ก็คือจะไปอยู่ต่อจากรถไฟสายสีแดงนะครับอันนี้ก็คือตรงกลางตรงนี้ที่เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้ก็คือ เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมเนี่ยครับรถไฟความเร็วสูงของเราก็จะอยู่ซ้ายสุดนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็จะมองผ่านไปตรงนี้นะครับมองผ่าน ตัว ของทางรถไฟของสายสีแดงไปเลยนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก็คือยังเป็นป่าทึบอยู่นะครับเนี่ยครับ พื้นที่นะครับที่เหลือให้รถไฟความเร็วสูงสร้างเนี่ยบอกเลยว่าเหลือน้อยมากเลยครับ ก็คือเหลือเท่าขนาดเสาตอหม้อพอดีเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ในอนาคตตรงบริเวณนี้ก็น่าจะเบียดกันอยู่เลยครับผมว่านะครับ ก็ต้องรอดูชุดโครงสร้างอีกแบบนึงนะครับว่าเขาจะสร้างออกมาเป็นแบบไหนนะครับเราต้องรอดูกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยมองว่าจุดหลังจากนี้ไปนะครับเริ่มตั้งแต่คลองหนึ่งไปนะครับก็คือตามแนวของรถไฟฟ้าสายสีแดงไปเลยครับ พื้นที่เหลือน้อยมากเลยครับ ค่อนข้างที่จะแบบว่าคับแคบมากเลยครับแบบใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เนี่ยครับทุกท่านก็เหลือพื้นที่จากเสาไปจนถึงรั้วข้างบ้านนั้นตรงนั้นนะครับก็เหลือประมาณนั้นนะครับสำหรับพื้นที่สร้างของทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็มีการเข้าพื้นที่แล้วครับทุกท่านผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเอาดินไปทดสอบนะครับอาจจะทดลองการ เจาะเสาเข็มแล้วก็นำดินแถวนี้ไปทดสอบเพื่อที่จะทำการออกแบบ การเจาะต่อไปนะครับเนี่ยครับ ก่อนถึงสถานีรังสิตนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มนะครับเนี่ยครับก็จะเป็น พื้นที่หญ้ารกอยู่ตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับสำหรับบริเวณนี้นะครับมีแค่ที่ผ่านมาเมื่อกี้เท่าที่เห็นเนี่ยครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีรังสิตแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับตัวแนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่บริเวณลานจอดรถที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็คือในอนาคตนะครับลานจอดรถบริเวณนั้นก็อาจจะหายไปนะครับหรือว่าเขาอาจจะทำเป็นเสาคู่ก็ได้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็ให้รถจอดด้านใต้ของตัว ทางรถไฟความเร็วสูงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเสาคู่ของรถไฟความเร็วสูงก็น่าจะคล่อมอยู่นะครับอันนี้ก็คือผมยังไม่มีข้อมูลนะครับอันนี้ผมเดาเอานะครับทุกท่านแต่คาดการณ์ไปเฉยนะครับแต่แค่รู้แค่ว่าแนวเขตของตัว ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นการเข้าพื้นที่ในระยะสั้นๆนะครับยังไม่ได้เข้าพื้นที่แบบยาวเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ ช่วงจากรังสิตนะครับไปถึงสถานีหลักหกนะครับผมเริ่มเห็นมีการเข้าพื้นที่เล็กน้อยนะครับเริ่มมีการเข้ามา เคลียร์หน้าดินอยู่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีผมเห็นร่องรอยการเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรออกอยู่นะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับทุกท่าน ก็จะเป็นอย่างนี้ยาวไปจนถึงตัวสถานีหลักหกเลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีบางจุดนะครับที่ทำให้ทุกท่านมองเห็นได้ชัดอยู่นะครับว่าเขามาเข้าพื้นที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังโดนหญ้าบังอยู่นะครับก็คือมองทะลุตรง ทางรถไฟสายสีแดงไปครับก็จะเห็นชัดนะครับ เนี่ยครับมันจะมีร่องรอยของการเข้าพื้นที่อยู่นะครับผมเห็นเนี่ยครับ เริ่มมีดินแบบเนี่ยครับเห็นดินที่มันเป็นแบบรอยหญ้า โดนเหมือนโดนรถมาไถหรือว่า มาเข้าพื้นที่ไหมครับเนี่ยครับเห็นไหมครับถ้ามองผ่านๆไปก็จะเห็นเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมเขาเริ่มมาเข้าพื้นที่บริเวณนี้แล้วครับช่วงจากรังสิต ไปหลักหกนะครับก็จะเข้าไปจนถึงนู่นเลยครับ ตัวสถานีหลักหกเลยครับ เนี่ยครับร่องรอยการเข้ามาเคลียร์หน้าดินนะครับทุกท่านเนี่ยครับ พอดีมันบังทางรถไฟอันนี้อยู่นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยครับตอนนี้เข้าถึง ตัวสถานีหลักหกแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับช่วงออกจากสถานีหลักหกก็จะเห็นรถแบ็คโฮนะครับเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับบริเวณแถวนี้นะครับเห็นไหมครับมีร่องรอยการเคลียร์พื้นที่นะครับเห็นไหมครับต้นหญ้าก็ เริ่มหายไปแล้วครับเนี่ยครับเคลียร์พื้นที่ไว้ประมาณนี้เลยนะฮะ ช่วงตรงหน้าตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ก็มีการ เคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรออกเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าเยอะเท่าไหร่นะครับ เริ่มมีแค่การเข้ามาเคลียร์หน้าดินเคลียร์หญ้าออกเฉยๆนะครับ ช่วงนี้ เนี่ยครับช่วงจากหลัก6นะครับกำลังที่จะเดินทางไปดอนเมืองนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่เล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณด้านข้างซ้ายมือที่เราเห็นนะครับเนี่ยครับก็จะมีร่องรอยการเข้าพื้นที่ เล็กน้อยนะครับ มีการเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรออกอยู่นะครับเนี่ยครับ ในอนาคตก็น่าจะมีการเคลียร์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผม นี่ครับหลังจากนี้นะครับสักหน่อยนะครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างแล้วครับ ส่วนตัวรถไฟทางไกลของเรานะครับ ก็จะ ขึ้นไปข้างบนแล้วครับเนี่ยครับเดี๋ยวสักหน่อยก็จะขึ้นแล้วครับทุกท่าน แล้วแนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะยังอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงซ้ายมือสุดเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่าน นะครับผมตอนนี้นะครับผมกำลังจะขึ้นที่ตัวสะพานแล้วนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ วันนี้ไม่ได้มี ภาพบรรยากาศข้างล่างมาให้ดูนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะเอาภาพ บรรยากาศความคืบหน้าบริเวณช่วงสถานีดอนเมืองมาให้ดูนะครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้เราก็ขึ้นสะพานไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับเราก็จะอัพคลิปให้ทุกท่านดูทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ ตัวคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ